React กันแบบไวที่สุดไปกันเลย Queendom EP 8 ดีว่าจะหยุดไปเที่ยวนะครับผมก็ ไปแบบไวๆ คลิปแรกรู้สึกจะเป็นKep1er นะ The Boys เหรอ ของ Girl Gen หรือเปล่า โอเคครับไปกันเลย น่าจะ Girl Gen แหละ ชื่อเพลงนี้นึกถึงแค่ Girl Gen เท่านั้นนะ The Boy เนี่ย โอ้ โบกแท่งไฟ อ๋อเขาให้ผู้ชมเข้าได้แล้วนี่ เออก็ชมตั้งนานแล้วปะวะ เหมือนไม่ได้ดูนานเลยลืมไปหมด ภาพหน้าปกนี่คือแบบเอาเรื่องนะ Kep1er นะ เหมือนเช่นเคยนะผมยังไม่ได้ดูรายการ ไม่รู้ว่าแบบมีเนื้อหาดราม่าอะไรหรือเปล่านะผมก็ ไปอินกับ stage แล้วกัน dark dark นะ โอ้โหน้องแชร์ โอ้ยเข้มมาก โอ้ยชุดดำวิบวับ อุ้ย
Girls are back, but bring the boys out.
ยูจินลืมชื่อพี่เฉยเลยเมื่อกี้ผมค้างไป
You know. But bring the boys out. We bring the boys out. We
ฮิคารุคือแบบปึ๊กปักว่ะ
Yeah. But bring the boys out.
โอ้ยไดยอนดีมาก โอ้ย โอ้โหฮิคารุ เอ้ยไม่ใช่ค่ะนะมาชิโร่ โอ้โหอย่างอื่น โอ้แซ่บมาก น้องเยซอก็ได้อยู่นะแสดงสีหน้าดีอยู่แล้ว
날카롭게 멋지게 이를 내고 양말도 내 약점을 보여줘. My boy. But bring the boys out. Girls generation make you feel the heat.
พี่ถิง
세계가 너를 주목해. But bring the boys out.
เชื่อผมชอบชวนฮิคารุอ่ะ
You know the girls.
เฮ้ยมาชิโร่มานะลูกนี้ โอ้ยอื่น โอ้โห อุ้ยท่านี้ดี โชว์ skill ไม่หยุดเลยนะไดยอน ไดยอนไดยอน โอ้ยแสดงสีหน้าดีกันมากเลย บาฮีว่าไงหมดแล้วเหรอ
But bring the boys out. Girls' generation make you feel the heat. 전 세계
ทำไม beat มันเบาจังวะ รู้สึกเหมือนผมปะ beat มันเรื่อยๆอ่ะ เสียดายนะ เดี๋ยวซอดี รู้สึกว่า costume กับ perform stage ทุกอย่างดีมากนะบนเวทีนะ แต่ beat มันไม่ดีว่ะ โอ้โหน้องแชร์ เนี่ย choreograph แบบเท่มากนะ บอกเลย พี่ร้องประสาน หูยองอื่นแบบสายตาคิวมาก โอ้ อุ้ยนึกว่าจะกระโดดมาข้างหน้าแม่
Girls bring the boys out. Girls generation make you feel the heat. 전 세계가 우릴 주목해. But bring the boys out. 세상을 이끌 남자 멋진 여자들 여기 모여라. You know the girls.
ไดยอนเด่นสุดนะ
Girls bring the boys out.
โอ้ยมีท่อนนี้ด้วย โอ้โหพี่ถิงไม่ค่อยออกเลยอะ
Girls bring the boys out.
9 คนต้องแบบอย่างนี้แหละ full team นะโอ้โห บอกเลยว่า makeup ส่งมากๆนะแสดงสีหน้ากันดีทุกคนนะผม stage นี้นะ แต่พี่ถิงออกน้อยมากนะ ไม่ค่อยมีท่อนเลยแต่คือสวยอยู่แล้วพี่ถิงอะ อย่างที่ผมบอกเลย beat มันเบานะ มันไม่สมกับ performance ที่น้องโชว์เลย ตอนที่ VIVIZ นะผม bop bop นะ ก็เพลงไอ้นี่แหละ เดบิวต์วงนะ ไป เขายังไม่ได้โชว์หรอ bop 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 อ๋อตอนเปิดเขาให้เต้นเฉยๆใช่ปะ แล้วก็รอบที่ผ่านมายังไม่มีนะใช้เป็นเพลง G Friend แล้วก็ สลับเพลงแล้วก็เต้นใช่ไหม
Yes.
โอ้ เขาเรียกว่าอะไรนะ แบบเชียร์ลีดเดอร์อะไรเงี้ย อันนั้นนะ
Don't you feel this 리듬에 맡겨
โอ้โหเสียงหวานเจี๊ยบ
시 선이 멈출 때
โอ้ยนะ
오묘해진 빛에
นี่โอ้โหเอามาจากตู้อื่นนะตู้จูเมื่อกี้ เฮ้ย ว้าว เฮ้ยน้องออมโคตรเซ็กซี่อ่ะ ดูดีสวยมาก โอ้โหดู ชุดก็เซ็กซี่นะ
이 기분에 따라 pop pop just feel the music pop pop
beat ยังเดิมๆอยู่นะ
빠르게 beating my heart 이 리듬을 잡아 pop pop just feel the music pop pop tonight 너만이 빛났어 shine
บอกเลยว่าหลงหนักจริงน้องออมรายการนี้
내 심장에
แพรวพราวมาก
까만 눈동자로
ๆแต่เบสนี่คือแบบว่า เมนลากกลับทุกทีนะ <laughs> น้องอินฮา
감정 속에 feel so high
จินบีสวยมาก อาจจะดูบีดน้อยไปหน่อยแล้วกันโทษที
옆에 네가 다가올 때
โอ้โหดูดิ
눈은 마주 핑 돌고 짙어져가는 저 높이 올려 텐션 올려 이 밤이 새도록 Just wanna keep dancing 이 밤을 깊숙이 뒤흔든 music Let go, let's go
เสียงใสกิ้งเลย
아찔이 몸에 몸을 맡기고 이 기분에 따라 pop pop just feel the music pop pop that's right 빠르게 뛰는 my heart 이 리듬을 잡아 pop pop just feel the music pop pop
เป็นเพลงแบบฟังแบบชิลๆเรื่อยๆอยู่แล้วนะป๊อปป๊อป
Alright 터질 듯한 내 심장의 이 순간
ตอนอีซึงกามเยอะ
부딪히는 감정 속에 feel so high
เอลเอล
We poppin' my baby.
โอ้ ดูดีน้องออมดีมากเลยว่ะ โอ้ชิบีโซโล่ว่ะ แล้วเวทีแบบส่งอยู่นะ
Ooh, tonight we poppin', we poppin', yeah.
โอ้ยเท่เท่
소리를 쳐도 멈추지 말아줘.
ชินบีต้องแบบว่าเท่ๆแล้วแบบบวกเซ็กซี่นิดนึงอะ
밤새 play music. 이 기분에 따라 pop pop
โอเค
feel the music pop pop that's right. 빠르게 뛰는 my heart. 이 리듬을 따라 pop pop just feel the music pop pop tonight.
<laughs>
Alright 터질 듯한 내 심장의 이 순간 까만 눈동자로 Feeling love 부딪히는 감정 속에 feel so high. Baby, we baby, my baby. Hey, I just wanna pop, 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 pop it up, pop, pop, pop it up. I just wanna pop, pop,
โอ้ย อุ้ยน่ารักมากเมื่อกี้ เสียง หวานจับใจอ่ะ โอ้ยเนี่ย makeup ดีมากนะคอนแทคเลนส์สีผม โอ้ยอึนฮาดีมาก น่ารักจนแบบจะร้องไห้อะบอกเลย โอ้ดีมากดีมาก stage ก็ดูเพลินนะดูเพลิน แต่ไม่ถึงกับว้าวไม่มีแบบท่อนว้าวๆอะไรมากมายเท่าไหร่นะผมก็ไปกันต่อน่าจะสุดท้ายแล้วนะผม EP นี้นะกับเพลง Pantomime เหรอ Pantomime Pantomime เมียมมอม <laughs> ขอโทษ ของอูจูซอนยอนะผม ก็อูจองก็มาพิมพ์ <laughs> ชื่อเพลงบอกได้นะผมไป แฟนคลับทุกวงนะแต่ว่าแฟนคลับปลอม ไม่ค่อยได้ฟัง น่าจะเป็นเพลง B-side เนาะเพราะผมคุ้นชื่อเพลงอยู่นะแต่ว่าไม่เคยฟัง เอ้ยมีนี่ปะ อ้าวมี9คนนี่ อ๋อเอ้ยก็ถูกแล้วปะ พี่โบใช่ปะเย้พี่โบ ว่าดาวอนยังไม่มานะ อ๋อเป็นแบบว่า feel แบบละครเพลงหรือเปล่า It's show time produce ไปเลย มีเล่นกับ CG นะ ว้าว โอ้พี่โบเปิดเลยนะ
두 너머로 걸어붙은 저 그림자 단 위에 차 모르는
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเกินไปหรือเปล่าอูจู
나 없이 알 것만 같 네가
เฮ้ยเอาเรื่องจัดอะ
감당이 안 될 것만 같은 느낌이
พี่ตี
네가 온 걸까
โอ้ชุดดีด้วยนะสีม่วงวิบวับ
기다리듯 맘의 준비를
สุบินสุบิน
지금 두 눈을 감아 바르르 떨 려오는 두 입술
ดายอง เล่นกับ CG ว่ะเราดูแบบนี้ทั้งเพลงเลยปะเนี่ย พี่ซัน โอ้โหลูดาน่ารักมาก เอา โอ้โหดูนี่สวยมากมีชั่วบงว่ะ ขอปังๆครับพี่ ยังสวยเหมือนเดิมนะยันจอง
소리가 사라진
ยอร์มี่ สีผมนี้ชอบมาก pantomime
너만의 짜릿한 찾기
สวยอินซอ
어떤 현란한 대사로도 못 채워 어떤
เนื้อเสียงดีมากผมชอบมาก
못 메워
Vocal number one
빛만도 그린 완벽한 scene 너무도 들게 느껴진 춤의
อุ้ยโอ้วิ่งด้วย พี่ซอน
누구 도 우릴 말리지 못해. 그래서 이건 비극이 못돼 못돼. 마음이 이기적이야. 너랑
แรปเปอร์สุดสวยอะพี่ตี
충분히 끌려 파도가 밀려오듯 거스를 수 없는 거센 감정의 물결 와르르 쏟아지는 두 마음이 만난 순간
ขี้เล่นนะขี้เล่นนะ อุ้ยพี่โบ
쓰러질 듯한
โอ้ พี่โบนี่เขาจองอยู่แล้วนะ center เป็นแบบว่างานเต้นรำนิดนึงนะผม
소리도 없어 환상의 성 안에 갇혔어
ดีมากเจ้าลืม โคตรชอบเลยสีผมนี้
스르르 감긴 눈에 펼쳐지는 새로운 우주
ขอพี่ซอนนะฮะ หุ้ย โอ้ เป็นแบบว่า หุ่นไขลานนะ โอ้ โอ้ย ทุกคนแพ้เลยยิ้มเมื่อกี้ของพี่ซอนอะ โอ้ยสวยมาก สวยสุดในรายการนะเขาโหวตกันนะ ดูแล้วกัน โอ้โห พี่โบคือแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะโยคะฟลายปะ ไฮโน้ตยังสุดเหมือนเดิม พี่โบไปไหนแล้ว เป็นไรได้ยองเป็นไร โอ้ยยิ้มหวานมาก loona นุ่มนิ่ม โอ้ Welcome back ครับพี่โบ สุดจริงว่ะ อูจูอะในสามวงนี้นะผมให้อูจู อีก2วงผมให้เท่าๆกันแล้วกัน ก็จบประมาณนี้นะผมสำหรับ EP ที่ 8 ใช่ป่ะ EP <laughs> ที่ 8 ของ Queendom 2 นะผมก็ ความเห็นก็ตามที่พูดไปในคลิปเลยนะ ใครมีความเห็นเพิ่มเติมอะไรหรือว่ามีอะไรที่แบบจะโต้แย้งกับผมอะไรเงี้ยคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างเลยนะผม
Okay.
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมบ๊ายบาย